สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมช่องอาร์มสตองอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจาก ห่างหายกันไปนานไม่มีคลิปลงช่องนะครับวันนี้ก็มีน้อง ให้เอารถมารีวิวนะครับ ก็จะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับช่วงค่ำๆแล้ว สำหรับ เจ้าดรีมซุปเปอร์คับคันนี้ เป็นของน้องฮิโอมนะครับ หรือเรียกง่ายๆเขาเรียกน้องอมอ้วน มาดูกันเลยครับว่า คันนี้แต่งอะไรไปบ้างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเริ่มจากชุดหน้ากันก่อน กันเลยนะครับ ชุดหน้า เป็นปั๊มเมาส์นะครับ งาน CNC นะครับ พร้อมขาจับ และน็อตนี่นะครับ 1,250 นะครับแล้วก็สาย เบรกเป็นสายถักเอิญธรรมดานะครับ250แล้วก็ จานเบรกบิลลิ่งนะครับ210อันนี้ก็ประมาณ350นะครับ กระบอกโช้คหน้า เป็นของ110แท้นะครับ นี้900พร้อมแกนนะครับ พร้อมแกนโช้ค แล้วก็ เพลาหน้า 250ครับ งานเลด แล้วก็มาที่ ชุดล้อ เป็นของคอมดาวครับคอมดาวสีทอง คอมดาวสีทอง 1,350นะครับสำหรับ ขอบคอมดาวนี้ แล้วก็ ดุมหน้านะครับดุมหน้า ดุมหลัง งาน บิลลิ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่850ครับ คู่หนึ่ง แล้วก็มาที่ ปั๊มบน เป็นของ110แท้นะครับ นี้ ปั๊มบน 850นะครับ แล้วก็มาที่ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีพักเท้าเจาะนะครับ อันนี้ ซื้อใหม่ 1,400นะครับราคาตอนนี้ประมาณ 1,400พักเท้าเป็นพักเท้าเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มาที่ โช้คหลัง โช้คหลังเป็น YS ตัวสั้นนะครับ แต่ก่อน เขาขายอยู่ที่ประมาณ 3,200นะครับช่วง มา แรกๆใหม่ๆ ไม่เกินนี้ประมาณ 3,200แล้วก็ ยางหน้าหลังจะเป็น เบอร์200หมดนะครับ หน้าหลังเท่ากัน ก็มาที่ กรอบป้ายทะเบียนนี่250ครับงานเรียน เบาะจะเป็นของเบาะเอกนะครับ ราคาประมาณ900ส่วนชุดสี นี่ ซื้อใหม่นะครับ ทั้งลำอยู่ราคาอยู่ประมาณ 2,900 สีน้ำเงินนะครับ ตอนแรกเป็นสีชมพูน้องเขาเปลี่ยน ใหม่เป็นสีน้ำเงินล้วนนะครับ ตอนแรกเป็นสีชมพูขาว แล้วก็ไล่น็อตนะครับ น็อตประมาณตัวละ35 บาท น็อต ชุดสี น็อตแข็ง นี่ ชุดหนึ่ง450ครับ เป็นงานเลสเหมือนกัน สองฝั่ง นี่ก็เป็นของเดิมอยู่ครับนะขาเกียร์พวกนี้ ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ ไม่ได้แต่งอะไรมากน้องเขาบอกว่าไม่ได้แต่งอะไรมาก ก็ มีประมาณนี้แหละครับ สำหรับ ซุปเปอร์คับ สีน้ำเงินของน้อง โอมี่ รวมๆก็ประมาณนี้ครับ